สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนาสุวรรณโรจน์รุ่งนะคะ ชื่อเล่นชื่อกะเพรา วันนี้จะมาบอกเล่าประวัติความเป็นมาของชุมชนลาวครั่งบ้านหนองหัวช้าง ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ลาวครั่งบ้านหนองหัวช้าง ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เมื่อประมาณรัชกาลที่สาม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประชาชนกลุ่มหนึ่งได้อพยพมาจากประเทศลาว และได้มาตั้งหลักปักฐานอยู่บริเวณอำเภอดอนตูม ทุ่งสามแก้ว อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ปีมะโรง รัตนโกสินทร์ ศก ร้อยสิบเอ็ด เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จึงได้พากันอพยพมาจำนวน สิบสอง ครอบครัว ลงมาทางทิศตะวันตก เรื่อยมาโดยการนำของพ่อเฒ่าบุ จนมาถึงตำบลวังน้ำเขียว ตำบลทุ่งกระพังโหม ก่อนที่จะสร้างหมู่บ้านขึ้นใหม่ ชาวบ้านได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอยู่บ้านหนองนางแช่พงมะเดื่อ ของคู่บ้านคู่เมืองนั้นคือ พระเจ้าสิบเอ็ดองค์ หรือชาวบ้านเรียกว่า ปู่เสื้อย่าเสื้อ หรือศาลเจ้านาย ได้นำมาสร้างไว้กลางหมู่บ้าน เพื่อเป็นสิ่งสักการะปกป้องรักษาประจำหมู่บ้านหนองหัวช้าง ทุกวันพฤหัสบดีแรกของเดือนเจ็ดไทย ทุกปีจะมีพิธีเซ่นไหว้และงานเลี้ยงประจำปี ต่อมาชาวบ้านได้ลงหลักปักฐานหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชื่อว่าบ้านทุ่งหัวช้าง สาเหตุที่เรียกว่าทุ่งหัวช้างนั้น ตอนที่อพยพมาครั้งแรก มาพบทุ่งนาแล้วมีหนองน้ำคล้ายๆหัวช้าง จึงเรียกว่าทุ่งหัวช้าง แต่ต่อมาชาวบ้านเรียกผิดเพี้ยนไปจากทุ่งหัวช้างมาเป็นหนองหัวช้าง ซึ่งปัจจุบันหนองหัวช้างมีสามคุ้มด้วยกันคือ หนึ่ง บ้านนอก บ้านหนองหัวช้างเหนือหมู่สี่ปัจจุบัน สอง บ้านป่าแก บ้านหนองหัวช้างใต้หมู่ห้าปัจจุบัน สาม บ้านในบ้านช้างสามเสียน หมู่สิบสองปัจจุบัน ก่อนที่จะมาเป็นบ้านหนองหัวช้าง มีเรื่องเล่าไว้ว่า เมื่อชาวลาวครั่งได้อพยพมาอาศัยแถวดอนตูม ได้ทำกลองหลวงหรือกลองเพลที่มีขนาดใหญ่ ตีดังไปถึงเมืองหลวง และสามารถตีดัง ขนาดไก่กำลังฟักไข่ไม่สามารถฟักไข่ได้ จึงได้มีพระรับสั่งให้ลดลิ้นกลองลง เพราะอาจทำให้เกิดกบฏขึ้นอีกครั้ง นี้อาจจะเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งถึงการอพยพอีกครั้งของชาวลาวครั่งในทุ่งสามแก้ว ในสมัยรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการปฏิรูปการปกครอง วิธีการควบคุมดูแลไพร่บ้านพลเมืองที่ได้กวาดต้อนมาแต่ครั้งในอดีต จึงได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนภูมิภาคได้ยกเลิกการจัดเมืองเป็นชั้นเอก โท ตรี จัตวา เปลี่ยนเป็นการปกครองแบบเทศาภิบาล คือรวมหัวเมืองหลายเมืองเข้าด้วยกันเป็นมณฑลมณฑลหนึ่ง โดยมีข้าหลวงเทศาภิบาลเป็นผู้ปกครองมณฑล ขึ้นตรงต่อกระทรวงมหาดไทย การจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาลนี้เป็นการรวมอำนาจการปกครองทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจเข้าสู่ส่วนกลาง ทำให้การปกครองหัวเมืองเป็นแบบเดียวกัน และมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการแบ่งเขตการปกครองส่วนภูมิภาคออกเป็นเมือง จังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ตามลำดับเป็นเหตุผลให้ชาวลาวมีอิสระมากขึ้นในการเลือกถิ่นฐานไปทำกินในพื้นที่อุดมสมบูรณ์กว่า พุทธศักราช สองห้าสามศูนย์ เนื่องจากประชากรของบ้านหนองหัวช้างมีจำนวนมาก โดยได้แยกหมู่บ้านโดยใช้ชื่อว่าบ้านหนองหัวช้างใต้ มีนายเกื้อ น้อยอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองห้าสามแปด บ้านหนองหัวช้างเหนือมีประชากรเป็นจำนวนมาก จึงได้ขอแบ่งแยกหมู่บ้านเพิ่มอีกหมู่ โดยใช้ชื่อว่าบ้านช้างสามเสียน สาเหตุที่เรียกว่าบ้านช้างสามเสียนนั้น เนื่องจากบ้านช้างสามเสียนแยกออกจากบ้านหนองหัวช้างเหนือเป็นหมู่ที่สามหรือหัวที่สามได้แยกออกจากกัน จึงได้เรียกว่าบ้านช้างสามเสียน โดยมีนายคำนวณอุโกราชเป็นผู้ใหญ่คนแรก พ่อเฒ่าบุเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านหนองหัวช้าง เล่าโดยนายลอยคำกองแก้ว งานประดิษฐ์หัตถกรรมและภูมิปัญญาชุมชน ทำเหรียญโปรยทาน น้ำสมุนไพร ขนมเทียนแก้ว ขนมสอดไส้ ทำพวงหรีด ประเพณีและความเชื่อ หนึ่ง ประเพณีแห่ธงสงกรานต์ การแห่ธงในวันสงกรานต์เป็นประเพณีพื้นบ้านที่ปฏิบัติสืบทอดมาช้านานในหมู่คนไทยเชื้อสายลาวครั่ง ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหนองหัวช้าง ตำบลวังน้ำเขียว ชุมชนลาวครั่งหนองหัวช้างจะแห่ธงทุกวันที่ สิบหก เมษายนทุกปี สอง ประเพณีความเชื่อ การเลี้ยงปีปู่เสื้อย่าเสื้อ หรือประเพณีเลี้ยงผี คำว่าปู่เสื้อย่าเสื้อนั้นคงมาจากคำว่าพระเสื้อเมืองหรือพระทรงเมือง ปู่เสื้อย่าเสื้อมีทั้งหมด สิบเอ็ด พระองค์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลาวครั่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ให้ความนับถือเป็นอย่างมาก เมื่อถึงวันพฤหัสบดีแรกของเดือนเจ็ดไทย จะมีการเลี้ยงปี สำหรับการเลี้ยงปีนั้น หมู่บ้านหนองหัวช้างจะได้เลี้ยงปีเป็นอันดับแรกของศาลทั่วๆไป เพราะถือว่าศาลเจ้าที่อยู่บ้านหนองหัวช้างเป็นศาลที่ใหญ่ที่สุดของชาวลาวครั่ง สาม ประเพณีทำบุญกลางบ้าน เดือนหกและเดือนเจ็ด เป็นช่วงฤดูที่ชาวบ้านกำลังทำนา แต่ในบางปีต้องรอฝน สมัยนั้นยังเป็นป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายต่างๆ และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ การทำบุญกลางบ้านนั้น ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นการไถ่ชีวิตผู้คนในหมู่บ้าน พร้อมถึงสัตว์เลี้ยงที่เป็นแรงงานเพื่อไถนาสมัยนั้นก็คือโคหรือกระบือ โดยการนำรูปปั้นไปเปลี่ยนชีวิตที่ทางสามแพร่ง การทำบุญกลางบ้านจะทำหลังจากการเลี้ยงปีปู่เสื้อย่าเสื้อแล้ว เมื่อตรงกับวันพระแรกของเดือนเจ็ดไทย ก็จะมีการทำบุญกลางบ้าน กิจกรรมระดับตำบล แห่ธงสงกรานต์วัดวังน้ำเขียว ร่วมแสดงเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนวังน้ำเขียว ร่วมงานรพสตวังน้ำเขียว ร่วมงานทอดผ้าป่าวัดคลองตัน กิจกรรมระดับอำเภอ แห่ธงสงกรานต์วัดลำเหย อำเภอดอนตูม แห่ธงสงกรานต์วัดทุ่งสีหลง อำเภอดอนตูม แห่ธงสงกรานต์วัดหนองขาม อำเภอกำแพงแสน แห่ธงสงกรานต์วัดพงมะเดื่อ อำเภอเมือง กิจกรรมระดับจังหวัด ร่วมแสดงมหาธีรราชเจ้า ร่วมงานพระวดี ร่วมงาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีพระราชวังสนามจันทร์ ถนนวัฒนธรรมชุมชนพื้นถิ่น ดูบัวคาเฟ่นครชัยศรี กิจกรรมต่างจังหวัด สิบศิลปินรวมใจเทิดไท้องค์ราชัน อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ลาวเวียงบ้านเนินขาม จังหวัดชัยนาท มหกรรมล้ำเลิศ เซียรังสิตปทุมธานี ศึกษาดูงานบ้านสระบัวกล่ำ จังหวัดสุพรรณบุรี งานข้าวจี่บ้านดอนคา จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมระดับมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี กิจกรรมระหว่างประเทศ ต้อนรับสถาบันการบริหารการศึกษา กระทรวงศึกษาและกีฬาสปป.ลาว จำนวน สาม ครั้ง ยี่สิบแปด มิถุนา สองห้าหกหนึ่ง สิบหก มิถุนา สองห้าหกสอง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก รำงานสถานทูตเนื่องในวันสงกรานต์ ฉลองวันชาติลาวครบ สี่สิบห้า ถึง สี่สิบแปด ปี งานโขงบ่อกั้น โควิดบ่อใกล้ เจ็ดสิบ ปี ไอลาว ณ โรงละครแห่งชาติ ต้อนรับอุปนายกสถานทูตลาวที่มหาวิทยาลัยศิลปากร ต้อนรับอุปนายกสถานทูตลาวที่ศูนย์เรียนรู้ ต้อนรับเอกอัครราชทูตสปป.ลาวประจำประเทศไทย พลคำพันธ์ อ่านลาวันวัดไผ่คอกเนื้อ สถาบันชาติ เคารพธงชาติวันธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน สถาบันศาสนา ร่วมงานแสดงงานพระราชทานเพลิงพระศพพระครูใบดีกาบุญรอด ร่วมงานพระราชทานเพลิงพระศพพระครูนันทสิริคุณ หลวงพ่อสุดวัดลำเหย ร่วมงานลอยกระทงวัดวังน้ำเขียว ขายทองวัดห้วยพระอำเภอดอนตูม ขายทองวัดหนองพุงงด อำเภอกำแพงแสน สถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สระน้ำจันทร์ หก เมษายน สองห้าหกสอง เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ศูนย์เรียนรู้ลาวครั่งหนองหัวช้าง เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัววัดวังน้ำเขียว เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ท้องสนามหลวง นิทรรศการองค์ความรู้เกี่ยวกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และขบวนพยุหยาตราทางชลมารคโดยจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวง ลงนามถวายพระพรเนื่องในวันฉัตรมงคล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ลงนามพระพรวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สาม มิถุนายน วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ณ โรงพยาบาลจุฬา สิ่งที่ชุมชนประทับใจ ร่วมแสดงท้าวแสนปม ร่วมแสดงพระยากงพระยาพาน ร่วมแสดงกำเนิดพระศิลาขาว ความสัมพันธ์โรตารี่กับลาวครั่งหนองหัวช้าง ร่วมอวยพรวันเกิดนายกอนิรุทธสุขจิต ลาวครั่งหนองหัวช้าง ร่วมอบรมทำยาหม่องกับสโมสรโรตารี่ ร่วมแสดงความยินดีกับนายกนพดลนาคมี ชุมชนลาวครั่งหนองหัวช้าง อาร์ ซี ซี ก่อตั้งในปีบริหารปี สองห้าหกเจ็ด ถึง สองห้าหกแปด นายกสโมสรโรตารี่กำแพงแสน นายกประพันธ์ จิตมั่นการ ผู้ว่าการภาคศักดิ์ชัย วิสุทธากุล ผู้ว่าการภาค สามสามสามศูนย์ โรตารี่สากลปีบริหาร สองห้าหกเจ็ด ถึง สองห้าหกแปด ขอขอบคุณผู้มีอุปการะทุกท่านค่ะ